ไตรปิฎกครั้งแรกเนาะ ตอนสังคายนาเสร็จก็ยังไม่ได้บันทึกนะ เพราะตอนนั้นยังไม่มีอะไรบันทึกไว้เป็นแต่ความจำนะ เห็นไหม หลังจากนั้น ประมาณ200กว่าปีค่อยได้มีการบันทึกหรืออะไรประมาณเนี้ยนะถ้าจำพศไม่ผิดนะ แล้วก็มีการถกเถียงกันพวกอยู่นอกถ้ำก็ไม่เห็นด้วยและพวกอยู่นอกถ้ำเนี่ยเยอะกว่าอยู่ในถ้ำ พวกที่สังคายนาเห็นไหม แล้วนับภาษาอะไรในปัจจุบันนี้ นั้นขนาดอยู่กับพระพุทธเจ้าแท้ๆนะไอ้ที่อยู่เลยตอนทำสังคายนาเห็นไหม ก็ยังทะเลาะกันถกเถียงกัน นั่นแหละหลวงตาเลยอยากให้ไปดูประวัติศาสตร์ ถ้าไปดูในประวัติศาสตร์เราจะเห็นที่มาที่ไปของพระพุทธศาสนาของเรา ไม่ว่า ให้มองหลายๆแง่หลายๆมิตินี่ที่หลวงตาพูดมี นัยยะให้พวกเราไปมองนะ เพราะฉะนั้น หลังจากนั้น ไม่ถึงเดือน8นิกายเห็นไหม จนมีการพูดว่าเป็นอาจาริยวาทตั้งแต่นั้นมาอาจารย์กูอาจารย์มึงคือแบ่งสายกัน ไม่ใช่เพิ่งมาแบ่งในประเทศไทยหรอก แบ่งมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้ว หลัง พุทธปรินิพพานเห็นไหม นี่มันเป็นเรื่องของความเห็น เป็นธรรมดา แล้วนับภาษาอะไรล่ะนี่ 2,567 ปีแล้ว ก็ยังเถียงเอาเป็นเอาตายตาดำตาแดงอยู่เหมือนเดิมเห็นไหม เขาเรียกว่าความเห็น เนาะนี่เพราะฉะนั้น พวกเราต้องไปศึกษา หาความรู้ ด้านประวัติศาสตร์มาด้วยก็จะดีเพื่อประกอบกับ พระไตรปิฎกและรู้จักที่มาของพระไตรปิฎกด้วยเห็นไหม นะ เพราะฉะนั้น ถ้าดูดีๆเนี่ยนะ มีการถกเถียงกันมาคือสังคายนามาหลายครั้ง นะ และถ้าเรามีนัยยะ เข้าไปในเรื่องการแปลภาษา จากภาษาบาลีเป็นสันสกฤตจากสันสกฤตเป็นอังกฤษเป็นไทยอย่างเงี้ย เป็นสิงหลด้วยเป็นภาษาของศรีลังกาด้วยเห็นไหม ภาษาความหมายมันเนี่ยนะ นี่แหละคือการที่น่าสนใจ นี่ที่หลวงตาพูดให้เป็นแง่คิดนะ จากภาษาสู่ภาษา นะ จากบาลีสันสกฤตเป็นสิงหลเป็นอังกฤษมาเป็นไทย ความหมายเนี่ยเห็นไหม อย่างคำว่าเสวยเนี่ยไม่ใช่ภาษานะภาษาเขมร เสวยแปลว่ารับประทานแปลว่ากินนี่แหละนะ นี่อย่างเจริญเนี่ยนี่เจริญเจริญเนี่ยแปลว่ามากๆเป็นภาษาเขมรเหมือนกันนี่เจริญเจริญ เห็นไหม เพราะฉะนั้น เรื่องของภาษาเนี่ย นะอย่างบาลีนี่เราเอามาใช้เยอะมากเลยนะ บาลีในประเทศไทยเนี่ยเอาภาษาบาลีมาใช้ผสมผสานกับเป็นภาษาไทยเยอะ อย่างคำว่าผดุงครรภ์ ทันตะเนี่ยทันตแพทย์เห็นไหม เห็นไหม ห้องสุขานี่สุขานี่เป็นบาลีนะแปลว่าสุขเห็นไหมห้องปวดทุกข์นี่ ความหมาย นัยยะของบาลีเนาะของภาษาบาลีก็คือภาษา พูดของชาวมคธนั่นแหละของประเทศอินเดียสมัยนั้นนะเป็นภาษาพูดนะ ภาษาพูดของบาลีเนี่ยอย่างสุขเนี่ยเขาเรียกสุขะเห็นไหม นี่เห็นไหม บัณฑิตเนี่ยอย่าง เนี่ยบัณฑิตนี่ก็เป็นภาษาบาลีนะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยใช้ผสมผสานกันเยอะบางทีก็จนไม่รู้นะ นี่ เพราะฉะนั้น เราควรศึกษาอยู่เหมือนกันเนาะ เพราะเราจะได้รู้รากเหง้าเขาเรียกมูลกาเนาะของศาสนาพวกเรา นี่ เหมือนประเทศไทยเราเนี่ยเกิดมาได้ยังไงเนี่ย200 กว่าปี400-500 ปีก็ว่าไปลองศึกษาสมัยสุโขทัยสมัยอยุธยา สมัยกรุงธนบุรีแม้เนี่ยถึงสมัยนี้เห็นไหมกรุงเทพมหานครกรุงรัตนโกสินทร์ นี่มันมีที่มาที่ไปบรรพบุรุษเห็นไหมรากเหง้าศักราชนะ เขาเรียกนะเพราะฉะนั้นศาสนาเราเป็นชาวพุทธเราไม่ควรปฏิเสธ อะไรทั้งนั้นแหละนะ ถ้ามองเป็นกลางๆก็จะเกิดสติปัญญานะ อย่างคำว่าวิเศษเนี่ยก็เป็นบาลีนะ วิเศษะแปลว่าไม่เหมือนเพื่อนเห็นไหม อย่างสังขารเนี่ยเห็นไหมสังขาราสังขารเนี่ยแปลว่าความคิดความปรุงแต่ง อะไรที่ปรุงแต่งความคิดปรุงแต่งเนี่ยเรียกว่าสังขารเห็นไหม ส่วนร่างกายเนี่ยร่างกายเรานั่งอยู่พูดอยู่เนี่ยเขาเรียกว่ารูปเนี่ยภาษาบาลีรูปะ รูป แปลว่าหรือเรียกว่าธาตุสี่นั่นแหละดินน้ำไฟลมไม่หรือเรียกว่าร่างกายก็ได้นี่แต่ว่า กาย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  กายหมายถึงลมเข้าลมออกกายะเห็นไหม สังขารแปลว่าความคิดปรุงแต่งนี่ เห็นไหม เพราะฉะนั้น ภาษาควรศึกษานิดหน่อยนะ หลวงตาเนี่ยไม่ได้เรียนหรอกนะ ไม่ได้เรียนบาลีไม่ได้เรียนอะไรเลยนะ แต่เคยสร้างโรงเรียนปริยัติธรรมนะสมัยนั้น อยู่บ้านจุมจังเคยอยู่เนาะ แต่ก็เขารื้อทิ้งไปแล้วเนาะสมัยหลวงตาพ.ศ. 2520 กว่าๆ 20 ต้นๆเนี่ยที่วัดบ้านวัดพร้าวศรีสำราญเนาะเคยทำมาแล้วเนาะสร้างเพื่ออยากให้เขาเรียนปริยัติธรรมสมัยนั้นเนาะ การศึกษา ศาสนาของพวกเราเราศึกษาพอสังเขปพอรู้เรื่อง ที่ไปที่มานะ นี่มันจะเกิดนัยยะ นะ ศาสนาเราเนี่ยไม่ได้สิ่งลึกลับ คนก็พร่ำบ่นเป็นพระอรหันต์เป็นพระพุทธเจ้าเป็นโน่นเป็นนี่พระสารีบุตรเป็นพระอรหันต์ ผู้มีฤทธิ์อย่างเงี้ยแต่พระสมัยนี้ แค่พูดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์เนี่ยโอ้โหผิดนักหนาอย่างเงี้ยมีนะ สมัยก่อนเขาประกาศเปล่าๆสมัยพุทธกาลเนี่ย องค์นั้นสำเร็จเป็นพระอรหันต์ปัญจวัคคีย์บรรลุธรรมเข้าถึงอรหันต์เห็นไหม แต่สมัยนี้ไม่ได้นะ ห้ามกันเป็นนะ <laughs> บางคนก็เถียงเป็นก็มี นี่มันยาวนานมาแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นนานาจิตตังนานาทัศนะ ไม่ว่ากันแต่เรามองดูนัยยะกลางๆเราจะเกิดปัญญาเนาะ เหมือนมีคอมเมนต์ ว่า เมื่อวานนี้มั้งที่หลวงตาพูดว่าแดงใบเล่สักยันสักรูปการ์ตูนอยู่ตรงท้องหลวงตาเป็นที่ระลึก ที่จริงเนี่ย ไม่ใช่แดงใบเล่ที่อยู่ในหนังนะ จำไว้ เพราะนั้นเขา หลวงตายังไม่เกิดเลย <laughs> จริงไหมล่ะแหม อย่าเข้าใจผิดนะ แดงใบเล่เนี่ยคือแดงใบเล่อีกใบเล่หนึ่งนะ คนนี้ก็จะทำเหมือนแดงใบเล่นั่นแหละฉายาเขา อยู่ในบางขวางอยู่ในแดนนนท์เนี่ยเขาเรียกแดงใบเล่สองอะไรนะ จำไว้นี่ขอปฏิเสธขอแก้ข่าวหน่อยบางคนก็จะบอกว่าโอ้ย มันคนละรุ่นถูกต้องนะ คนละรุ่นนะเพราะนั้นเขา1982หรืออะไรเนี่ย นะ2499อ่ะหลวงตายังไม่เกิด หลวงตาเกิดพ.ศ. 2506เห็นไหมมันต่างกันเนาะแต่ ไม่ใช่คนนั้นนะจำไว้เด้อ พูดถึงเรื่อง ความเป็นมาให้ฟังเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้ได้คุยกับเพื่อนเก่า คืออาจารย์ออสเนาะเพื่อนเก่าหลวงตานะ จำกันไม่ได้เพราะแก่ตัวมาเนาะ <laughs> อาจารย์ออสนะ ไม่รู้ว่าเคยยกพวกมาตีหลวงตาเปล่านะสมัยอยู่กาฬสินธุ์เนี่ยอาจารย์ออส <laughs> ก็เลยมาเจอกันสองครั้งแล้วเนาะก็เลยได้คุยเรื่องเก่าๆบางทีเนี่ยพูดเพื่อเป็นแนวทาง ให้ลูกหลานได้เรียนรู้นะ ว่าชีวิตนี้เนาะมันไม่เที่ยงมันไม่แน่นอนเนาะเห็นไหม ไม่เที่ยงเมื่อก่อนเราก็เป็นวัยรุ่นเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่มสาวนะเป็นคนกลางคนเป็นคนแก่ต่อไปพวกเราก็เป็นคนตายนั่นเอง ความสุขตอนวัยเด็กเนี่ยในภาษาโลกเขาคือเด็ก คือการเล่นใช้ความสุขตอนเป็นเด็ก ความสุขวัยหนุ่มสาวนี่ก็คือความรักความสนุกสนานด้านมีคนรัก นี่วัยสาวของหนุ่มสาวฮะความสุขวัยกลางคนคือการงานนี่เห็นไหม ความสุขของคนแก่เฒ่า คืออะไรรู้ไหมความหลัง <laughs> ถ้าได้เล่าความหลังแล้วโอ้ยนะ นะนี่ทางโลกเป็นอย่างนั้นเนาะเพราะฉะนั้น เลยไปเจอเพื่อนเก่าก็เลยเล่าความหลังว่าให้ฟังกับอาจารย์ออสเนาะ อาจารย์ออสนี่ก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงแต่ไปในทางอีกทางหนึ่ง แต่ก็นับถือกันเราไม่ว่ากัน ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเปิ่นเห็นไหม หลวงพ่อเปิ่นท่านก็ทำพิธีพราหมณ์ของท่านนะ แต่เรามาเจอกันก็เป็นเพื่อนกันได้เห็นไหม นะ มีอะไรถามอีกไหมน็อต
ครับเป็นคำถามจากถ่ายทอดสดครับ มีปัญหาเข้ามาถามหลวงตาครับ จากคุณประทีปบุญคงครับ อยากถามหลวงตาว่ากับผมพลาดพลั้งผิดศีลข้อ5ข้อ1ทำร้ายงู เมื่ออายุ18ต่อมาอีก12ปีประสบอุบัติเหตุเป็นคนไข้ติดเตียง มันเกี่ยวกับที่ผมทำผิดศีลข้อ1ไหมครับ
โรคของการเจ็บป่วยเลยล้วนเกิดจากกรรมไม่ว่าปวดหัวเป็นหวัดเป็นอะไรล้วนเกิดจากกรรมถ้าทางหมอเขาเรียกเกิดจากไวรัสอย่างนั้นอย่างนี้เนาะแต่ในทางศาสนา เกิดจากกรรม นะไม่ว่าเป็นมะเร็งเป็นอะไรก็ตามเนาะแต่ไม่รู้ว่าเป็นกรรมแต่กรรมแน่นอน ดังนั้นก็เป็นโรคเดียวกันสิจริงไหม นะล้วนเกิดจากผลแห่งกรรมนั้นๆส่งผลเนาะ อย่าสงสัยเลยเนาะ เราได้จะยอมรับมันเนาะ
จากถ่ายทอดสดครับจากคุณภัทรวดีถามว่าขอวิธีสร้างกำลังใจให้ตนเองในทางศาสนาวิธีใดดีที่สุดคะ
หลวงตาเคยฟังคลิปหนึ่งของ แม่ชีเจิ้น คือ สมัยก่อนหลวงตาไม่เคยพูดดีกับมันไง เหมือนกับครูบาดลอย่างเงี้ย ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาหลวงตาไม่เคยยกย่องครูบาดลนะ มีแต่ด่า ด่าอย่างเดียวนะ ด่ามาเงกใส่หัวด้วยครูบาดลนะด่าแบบไม่มีชิ้นดี อีเจิ้นก็เหมือนกันไม่ชีเจิ้นก็เหมือนกันนะ หลวงตาว่าใครที่ยกย่องลูกศิษย์นั่นแหละคนนั้นแหละทำร้ายลูกศิษย์นะ จำไว้ คนไหนยกย่องยกยอลูกศิษย์คนนั้นแหละทำร้ายลูกศิษย์ เราต้องตีต้องทุบนะ ให้เขาเป็นคนแบบว่า ไม่มีตัวตนไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีนะ จะอยู่ได้ไหมถ้าเขาด่าเขาว่าเขาติเขาเตียนนะ นี่นะ หลวงตาจะ แบบนี้นะขนาด คนอื่นผิดหลวงตาก็พระองค์อื่นผิดหลวงตาก็ ไล่ครูบาดลไปกราบเขากราบเช้ากราบเย็นนะ กราบวันละโอ้โหทั้งกราบทั้งกัดฟันละเมื่อก่อนหลวงตาดูอยู่เนาะ หลวงตาไม่เคยยกย่อง ครูบาดล ไม่ชีเจิ้นหรือใครๆบางทีหลวงตาด่าที่เสียหายเลยเนาะ นะ ก่อนให้กำลังใจเนี่ยครูบาดลเนี่ยเขาให้กำลังใจตัวเองยังไง ก็ต้องดูเจตนาครูบาอาจารย์จะมีหรือจะไปทำร้ายอ่ะ กูนี่อาจารย์นี่ยันกูนี่หงายหลังก็มีกูก็ยังคานเข้าไปอยู่ จริง มีอาจารย์กูเนี่ยอาจารย์คนแรกที่กูไปอยู่ป่าด้วยเนี่ย ขนาดจะไปนวดขาท่านนะ ท่านยันเลยบอกอย่ามาจับคนชั่วคนไม่ดีฉันว่าอย่างนี้เลยนะ <laughs> แต่เราคานก็ไป จับอยู่เหมือนเดิมมาแหละ นะ จนท่านบอกหัวเราะไอ้นี่มันใช้ได้เห็นไหม เห็นไหม เพราะฉะนั้นนะ เรามาขัดใจตัวเองนะ เราต้องให้กำลังใจเราต้องมีเจตนาว่า เรามุ่งหวังอะไรเนาะเรามุ่งหวังเพื่อการขัดอบรมจิตอบรมใจ ทุกข์ที่ทนได้ยากคือการขัดใจนี่แหละจำไว้ให้เข้าถึงทุกข์ตัวนี้ให้ได้เนาะเห็นไหมดึกๆก็ต้องฝืนขึ้นมาลุกมานั่งมาเดินเห็นไหม นอนดึกตื่นเช้าเห็นไหม ตีหนึ่งตีสองก็ต้องฝืนลุกขึ้นมาเห็นไหม นี่การฝืนการฝึกการหัดเป็นอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นนะกำลังใจเนี่ยครูบาอาจารย์ต้องดูนะ วันนี้ผู้ในฟังว่าต้องไปถามเขาล่ะว่าเขาใช้ตัวไหนไปฟังคลิปครูบาดลก็ได้เนาะไปถามครูบาดล หลวงตานี่ด่าไม่มีชิ้นดีเลยครูบาเศรษฐีก็เหมือนกันเนี่ย นะเนี่ยนั่งอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะ บางทีด่าบางทีตบกระโหลกด้วยเนาะ นะเพราะฉะนั้นนะ หลวงตาก็เป็นอย่างนี้เนาะ ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้นเนาะใครบอกให้เนาะ
หลวงตาครับขออีกคำถามครับ เป็นคำถามเกี่ยวกับอุคหนิมิตมาครับจากคุณกวี
อีกแล้ว อุคหานิมิตอีกแล้ว
ครับถามว่า อุคหนิมิตกับผู้เพ่งเป็นอันเดียวกันแล้วจะสามารถทำให้แจ้งซึ่งอสังขตะได้หรือไม่ครับ
ไม่แจ้งถึงอสังขตะแต่ความ เห็นต่างๆความไปน้อมไปเห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นไม่เคยพบ เหมือนเราไปเที่ยววังหรือไปเที่ยวห้างนะ อยู่ในนั้นมีของให้เลือกเยอะ ถ้าจะพูด นะอันนี้เป็นของเล่นนะ มีหูทิพตาทิพสารพัดแหละถ้าเข้าไปตรงนั้น <laughs> จริงๆเข้าไปช็อปได้ <laughs> แต่เข้าไปแล้วถ้าเข้าไปถึงอสังขตะจริงๆมันก็จะไม่สนใจพวกนี้นะ เป็นสักแต่ว่าทั้งหมดเนาะแต่เป็นจุดที่เราต้องเข้าไปเรียนรู้ได้เนาะ
หลวงตาครับมีคำถามจากคุณอริยะครับว่าพระโสดาบันจะรู้ได้ช่วงไหนของการฝึกทำอานาปานสติครับ
ก็ หลวงตาอุปมาง่ายๆ ความคิดเนี่ยปรุงแต่ง 100% นะ ถ้าเรารู้ทันความคิด 30% 40% นั่นแหละเรียกว่าอริยะ อริอรินะข้าศึกศัตรูยะนี่รู้ ญาณญาณะ ญาณตัวเนี้ยก็แปลว่ารู้ข้าศึกรู้ศัตรูรู้เหตุแห่งทุกข์นี่คำว่าเป็นชื่อเฉยๆละอริยะเนี่ยนะ นะ จำไว้อริยะก็แปลว่ารู้เหตุแห่งทุกข์นั่นแหละเนาะ
คำถามสุดท้ายครับหลวงตาจากไลฟ์สดคุณไก่พัทธ ลาภูลครับ หลวงตาครับอยากสึกมากครับผมเข้าหมู่คณะไม่ได้ครับหลวงตา
เข้าหมู่คณะไม่ได้แล้วมึงมาบวชเพื่อจะเข้าหมู่คณะเหรอ มึงมาบวชเพื่ออะไรล่ะ <laughs> มึงมาบวชหาเพื่อนหรือไง แหมทิ้งครอบครัวทิ้งเพื่อนทิ้ง อะไรมายังจะกลับมาหาเพื่อนในวัดอีกเหรอ จริงไหม แหม ต้องดูว่ามึงมาปฏิบัติเพื่อจะพ้นออกจากทุกข์ไม่ใช่เหรอ <laughs> จริงไหม ถ้าโง่ขนาดนั้นก็สึกไปเถอะ <laughs> ฮะ โอเคเนาะขอสาธุการด้วยธรรม <laughs> อ้าวรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตรินังเปตนังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนรโสยะธามณีโชติละโสยะธา อภิวาทนาสีริสะนิจังมุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลังสาธุ